เออในส่วนของผมที่ผมอยากจะเน้นเป็นพิเศษคือ เขาบอกว่าข้อความที่เป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ก็คือ ท่านได้ละทิ้งประเทศชาติไปอาศัยที่อย่างสุขสบายที่ประเทศเยอรมนีมานานแสนนาน
ใช่
แล้วมันไม่จริงตรงไหนอะครับ
เออนั่นน่ะ
เป็นเรื่องจริงมีหลักฐานมีประจักษ์พยาน
ใช่ อืมใช่
คนทั้งโลกรู้นะครับผมตอนนี้คนไทยก็รู้แล้วด้วยนะครับ
ใช่อเมอเมริกาก็รู้ใช่
ผมไม่เข้าใจว่าการพูดความจริงนี่มันเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายได้อย่างไร
อืม
เขาบอกว่าผมเขียนว่าท่านในฐานะที่เป็นผู้นำขององค์คาพยพเผด็จการหากท่านยังอุปถัมภ์ค้ำชูทรราชประยุทธ์แสดงว่าท่านดูถูกความทุกข์ยากและความคับแค้นของประชาราษฎร
อืม
นี่ผมไม่ได้ดูหมิ่นนี่ผมเตือน
อืมใช่ใช่
ผมเตือนว่าท่านว่าถ้าท่านยังอุ้มชูพลเอกประยุทธ์อยู่เนี่ยนอกจากพลเอกประยุทธ์จะล่มแล้วท่านก็จะล่มไปด้วย
อืม
ถ้าท่านอยากรักษาสถาบันไว้สถาพรท่านก็ต้องแยกตัวออกมา
อืมอืม
นี่ผมเตือนนะท่านรักหมาท่านมากเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเขาเขาจะไล่หมาแล้วเขาจะไล่เจ้าของหมาออกไปด้วย
อืม
นะครับผม
อืม
ก็ การที่เราใช้มาเราถูกใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เอ่อเพื่อ เพื่อปิดกั้นเพื่อปิดกั้นในสิ่งที่เราพูดและเป็นความจริงเนี่ยมันก็ยิ่งสะท้อนว่าสถาบันกษัตริย์ของประเทศนี้กลัวความจริง นะครับผมสำหรับตัวคนที่ถูกคนที่เป็นผู้ฟ้องเราในวันนี้ก็ สำหรับลุงก็เป็น
คุณบี้นิติพงษ์หอนาค
อืม
ต่อไปนี้ก็อย่าไปฟังเพลงของเขานะฮะ
อ๋อ ใช่
แล้วก็ของผมเป็นคุณ สุเทพศิลปะงาม ซึ่งกำลังตามหากันอยู่ว่าคือใครยังไงแต่เข้าใจว่าก็เป็นคนของรัฐบาลเช่นกัน
ใคร อ๋อ อ๋อ
รวมถึงที่แจ้งความผมในพิษณุโลกก็คือแน่งน้อยนามสกุลอะไรนะ
จำไม่ได้
ชื่อชื่อแน่งน้อยนะฮะ
อืม
เป็นอดีตผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ใช่พรรคพลัง
อืม
ไม่รวมพลังประชาชาติไทย
ประชาชาติไทย
อืมสุเทพอืม
นะครับผม คนของสุเทพเทือกสุบรรณ
สุเทพอ๋อกกปส
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเออก็คือรัฐบาลต้องการสร้างภาพว่าประชาชนทั่วทุกสารทิศมารุมกันแจ้งความเพราะว่ารับกันไม่ได้แต่ว่าพอมาสืบสาวราวเรื่องดีๆอ้าวคนของรัฐทั้งนั้น
อืม อืม
ไม่ใช่ประชาชนทั่วไปนะครับผม
ไอโอไอโอ
อย่าให้ถึงวันที่ระดมกันไปฟ้องหมอวรงค์ฟ้องพลเอกประยุทธ์ข้อหากบฏกันบ้าง
เออใช่ไปบุกเลย
นะครับจะฟ้องกันในทั่วประเทศเลย
อ่าบุกบ้านเลยเนี่ย
คุณเพนกวินครับไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยที่เราโดนไปเจ็ดแปด คดีตรงนี้ ยังเราจะยืนยันที่จะต่อสู้คดีถึงที่สุดไหม
เราไม่ยอมรับกระบวนการนี้นะครับผมมันเป็นความไม่ยุติธรรมเราจะไม่ยอมเราจะเราถือว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรเราจะสู้ถึงที่สุดนะครับ
ก็จะต่อสู้นะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
บอกให้
เฮ้ยนั่นแหละขาว
อ๋อนั่นได้มงกุฎเพชรด้วยดิ
ครับผม
โอ้ แม่กันหรือเปล่า แม่โลกกันได้
วันวันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาในคดีไหนยังไงคะ
ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันครับ ทราบแต่ว่าทางปอทเขาออกหมายมาเป็น เอ่อเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็เรื่องพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งทั้งสองกฎหมาย ซึ่งกฎหมายทั้งสองตัวนี้ต่างเป็นกฎหมายที่ ออกมาเพื่อจำกัดริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนทั้งสิ้นนะครับผม หนึ่งร้อยสิบสอง นี่เราคงไม่ต้องพูดถึงกันว่าเป็นกฎหมายที่ล้าหลังป่าเถื่อน และมีใช้ใช้ทางการเมืองอยู่แล้ว และพรบคอมพิวเตอร์ก็เป็นพรบที่ออกมาโดยรัฐบาลเผด็จการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในระหว่างช่วงคสช ดังนั้นการตั้งข้อหาของเราในวันกับพวกเราในวันนี้ จึงไม่ใช่การจึงไม่ใช่สิ่งปกติในกระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่การอำนวยความยุติธรรมตามปกติแต่เป็นการกลั่นแกล้งกันทางการเมืองและไร้ความชอบธรรมโดยสิ้นเชิง
ของลุงนี่โดนคดีเดียวกันด้วยเลยใช่ไหมคะ
นี่ ของเราคนละคดีกัน
อะไร
ใช่ใช่ของของลุงเป็นคดีที่คุณดี้นิติพงษ์ฟ้องมาค่ะในมาตราหนึ่งสอง
อันนี้จากจากเรื่องของข้อมูลเรื่องอะไรคะ
ค่ะ
ฟ้องในประเด็นไหนคะหนึ่งสอง
เอ่อยังไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันค่ะรอทราบรายละเอียดกว่านี้เหมือนกัน
มองมองกันยังไงเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการใช้ มาตรานี้เข้มข้นกับการจับแกนนำ ต่างๆอะไรเงี้ยมาเอาผิดแกนนำ
อืมจริงๆก็อย่างที่เราเคยพูดไปว่ามาตราหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ควรใช้อยู่แล้วนะคะอย่างที่เราหนูเพิ่งพูดไปเมื่อวานเนาะว่า ถ้าถ้าคุณจะมองว่าหมิ่นประมาทคุณก็ใช้ก็ใช้กฎหมายเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปเหมือนกับประชาชนทั่วไปคุณไม่จำเป็นต้องมี กฎหมายมาตราพิเศษมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเพราะว่าหนึ่งสองเนี่ยตอนนี้มันเป็นอาญาแผ่นดินเนาะแสดงว่าใครก็ตาม สามารถฟ้องได้ โดยที่เจ้าเจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนเดือดร้อนแทนอยู่เพราะงั้นเนี่ยเราก็สนับสนุนให้ยกเลิกมาตราหนึ่งสองแล้วก็ไปใช้กฎหมายเดียวกับที่ประชาชนทั่วไปใช้แทน
อย่างนั้นวันนี้ปฏิเสธข้อกล่าวหาไหมคะ
วันนี้ก็ให้เป็นเรื่องของทางทนาย เรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดและ เราไม่ได้ทำอะไรผิดและเอ่อ การดำเนินคดีกับเราเนี่ยมันไม่ชอบธรรมตั้งแต่มาตั้งข้อหาแล้วนะครับผม ดังนั้นเราไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมกระบวนการอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ นี่ไม่ใช่กระบวนการยุติธรรม นี่คือกระบวนการอยุติธรรม
ค่ะในวันพรุ่งนี้เราจะมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างไหมคะ
พรุ่งนี้เราจะมีกับ จัดกิจกรรมที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะคะ ตั้งแต่ สิบโมงถึง หกโมง ก็จะเป็นวงเสวนาเนาะ แล้วก็จะมีนิทรรศการภายในสถานที่นั้นด้วย ก็คือ ชื่องานก็ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองสิ แล้วเราจะเล่าให้ฟัง ก็คือเราจะพูดถึงมาตราหนึ่งสองโดยเฉพาะเลย แล้วก็เป็น เป็นนิทรรศการ แล้วก็งานเสวนาเพื่อให้คนเข้าใจมากขึ้นว่าหนึ่งหนึ่งสองยังไม่มีมาเพื่ออะไร แล้วมัน แล้วทำไมเราถึงต้องยกเลิกมัน
อันนี้เรามีการแจ้งกับทางเจ้าที่ตำรวจในพื้นที่ไปหรือยัง
แจ้ง
เขาแจ้งแล้ว
แจ้งแจ้งแจ้งแล้วแจ้งแล้วค่ะงานนี้แจ้งแล้วเพราะว่าต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นทั้งหมด
อืม
เหตุผลตอนนี้ที่
จัดถึงกี่โมงอะคะ จัดถึงกี่โมงอะคะ
จัดถึงหกโมงเย็นค่ะ
ไม่มีการเคลื่อนขบวนใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่าหลัง
เข้าใจว่าในในเข้าใจว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายอย่าง มีกิจกรรมที่ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์กับมาเฟียพวกเราเนี่ยร่วมกันจัดก็คืออย่างที่รุ้งบอกไปนะฮะมีงานยกเลิก หนึ่งร้อยสิบสอง สิ่งแล้วเราจะเล่าให้ฟังก็ขอเรียนเชิญสื่อมวลชน นอกจากนี้มีกลุ่มแน่ค่ะว่ามีกลุ่มสังคมนิยมแรงงานของคุณสมยศศึกษาเกษมสุขที่จะไปยื่นที่จะไปยื่นหนังสือถึงสหประชาชาติเรื่องของการใช้มาตรา
อืม คุณ
หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
อืม
เพราะว่าเป็นวันเพราะว่านี่วันพรุ่งนี้นอกจากจะเป็นวันรัฐธรรมนูญแล้วยังเป็นวันสิทธิมนุษยชนสากลด้วยนะครับผม
แล้วมีของคุณบรรพต
แล้วตอนเย็นก็มีของคุณบรรพตที่เป็นม็อบเรียกร้องสิทธิคนผู้พิการและผู้สูงอายุที่พม.สะพานขาว นะครับผมก็ยังไงก็ลองฝากพี่พี่สื่อลองติดตามแล้วกันนะพรุ่งนี้มีกิจกรรมหลายที่เห็นว่าที่อีสานก็จะมีด้วย นะครับผม
อันนี้ของกลุ่มแนว
นอกจากการแจ้งข้อแจ้งข้อกล่าวหาของปอทวันนี้แล้วเนี่ยมันยังมีหมายเรียกที่ไหนที่เราจะต้องเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาอีกไหมครับ
ตัวนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆแต่ว่าจะมีของวันที่เท่าไหร่สมราช สิบสี่เข้าใจว่าสิบสี่นะฮะ
สิบสี่
ของสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์ที่เรียกเราไป หาว่าเราทำให้เราเสียหาว่าเราเนี่ยไปทำให้เสียทรัพย์จากการที่ เราจัดกิจกรรมทวงคืนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วขยับ ย้ำว่าขยับนะฮะ ขยับกระถางต้นไม้ออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขาเลยฟ้องว่าเราไปทำลายข้าวของ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าการ ไปอุ้มกระถางต้นไม้ออกมาวางข้างๆเนี่ยมันทำลายข้าวของยังไงต้นไม้มันก็อยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกด้วยนะฮะผมเช็คดูแล้วนะครับผมก็ต้องสู้คดีกันต่อไปอันนี้เป็นช่องโหว่ของกฎหมายที่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่อตั้งข้อหาใครก็ได้มั่วซั่วให้เกิดเป็นภาระเกิดเป็นความวุ่นวายในชีวิตนะครับผม ก็ระหว่างก็ใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและก็คิดถึงเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอยู่ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ด้วยรวมไปถึงเรื่องของ หนึ่งร้อยสิบสองที่เป็นอาญาแผ่นดินเมื่อกี้นี้ตอนนี้ปล่อยให้คน ปล่อยให้คนเอ่อ ปล่อยให้คนไปฟ้องมั่วซั่วนะฮะอย่างผมผมก็โดนมาหลายอันลุงผมก็ลุงก็โดนที่พิษณุโลกก่อนหน้านี้ผมก็โดนที่ตรังที่เลยเต็มไปหมดนะฮะ
เรารวมหรือยังอะคะว่าเราโดนกี่หมายแล้วอะค่ะ
ซึ่ง ตอนนี้เท่าที่ออกเป็นหมายแล้วนะฮะคือมีเจ็ดหมายถ้านับเฉพาะคนนับนับคนที่ฟ้องมั่วซั่วอะไรด้วยเนี่ยโอ้เยอะฮะ
อันนี้หมายถึงแค่เฉพาะคดีหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับผม ซึ่งถ้ารวมถ้ารวมคดีทั้งหมดก็ยี่สิบเก้าหมายแล้วก็ยี่สิบเก้าคดีแล้วสำหรับส่วนตัวของผม ซึ่งเฉพาะ ร้อยสิบสองเนี่ยที่ถูกฟ้องมั่วซั่วเนี่ยมันก็ มันมีบางคนที่อยากจะอาจจะอยากจะมีตัวตนในสังคมหรือว่ายังไงก็ตามอยากจะแสดงความจงรักภักดีล้นเกิน ก็เลยเสนอเสนอเสนอตัวมา มาทำอะไรที่มาทำอะไรที่จริงๆแล้วจะเป็นการทำให้สถาบันมันเสื่อมลงนะครับผม จริงๆเนี่ยถ้าถ้าต้องสู้คดีจริงๆผมก็อยากจะลองเบิก เบิกตัวเอาเจ้าตัวนะฮะเบิกตัวเอาตัวเอาตัวสถาบันเอาตัวสถาบันที่ผมพาดพิงเนี่ยเรามาถามดูซิว่าคุณรู้สึกยังไงที่ผมพูดก็อยากจะฟังจากปากพระองค์เหมือนกัน นะครับผมแล้วก็ ก็ลองคิดให้มุมกลับกันนะฮะการที่ปล่อยให้การที่ปล่อยให้ฟ้องกันมั่วซั่วได้ขนาดนี้ สมมุติวันหนึ่งสมมุติวันหนึ่งเราเปิดแคมเปญว่าให้ไปฟ้องหมอวรงค์ร้อยสิบหกทั่วประเทศอย่างนี้แล้วหมอวรงค์ต้องต้องทัวร์ไปรับทราบข้อกล่าวหาทั่วประเทศอย่างนี้ฮะมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นผมคิดว่าเราก็ควรที่จะมาร่วมกันแก้ไขตรงนี้ครับ ผมไม่ได้แนะนำให้ใครไปฟ้องร้อยสิบหกหมอหมอวรงค์ทั่วประเทศจริงๆนะ
ค่ะ
อันนี้จริงนอกนอกนอกจากคุณเพนกวินกับลุงที่วันนี้ต้องมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วทนายอานนท์นี่ยังต้องมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยหรือเปล่าอันนี้ทราบไหมครับ
ถึงถึง
อันนี้ไม่ทราบฮะ
มาถึงวันนี้อะค่ะ ถามถึงเรื่องภาพรวมหน่อยในการชุมนุมกันมาครึ่งปีแล้วเนาะ มาถึงวันนี้ทั้งลุงและเพนกวินมองยังไงในฐานะที่เรานำการชุมนุมกันมาเป็นระยะด้วย นี่นี่จะสิ้นสิ้นปีธันวาแล้วเนี่ย
คือผมคิดว่าการการต่อสู้ของเราในตอนนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ จะว่ายังไงดีล่ะฮะคือครั้งที่แล้วอย่างในปีห้าสามเนี่ยเราสู้กับ เราหน้าฉากการต่อสู้คือการสู้กับรัฐบาลอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นเผด็จการพลเรือนนะครับผมตอนนี้เรากำลังสู้กับเผด็จการทหาร และไม่เพียงเท่านั้นเรากำลังครั้งนี้เรา address ถึงต้นตอปัญหาทั้งหมดเราพูดถึงเราสู้กับเผด็จการศักดินาทั้งองคาพยพดังนั้นมันต้องใช้เวลา เออจากหนึ่งจากจากช่วงต้นปีนะฮะหรือถ้านับเฉพาะจากกรกฎามาถึงตอนนี้ครึ่งปีเนี่ย เราอาจจะเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันมันผ่านมานานนะจริงๆมันไม่นานนะครับผมเพราะว่าในเวลาเวลาแค่แค่ไม่กี่เดือนเนี่ย เราเปลี่ยนประเทศไทยจากหน้ามือเป็นหลังมือสถาบันกษัตริย์ซึ่งเคยเป็นสมมติเทพ อย่าว่าแต่จะพูดวิพากษ์วิจารณ์ออกที่สาธารณะเลยแค่คิดบางคนก็กลัวแล้วอะ ตอนนี้เราสามารถพูดมันออกมาได้ในรายการรายการรายการทีวีผมสามารถให้สัมภาษณ์เรื่องสถาบันกษัตริย์ต่อหน้าพี่น้องสื่อทุกคนตรงนี้ได้ประเทศเรามันเปลี่ยนไปแล้วไม่มีใครต้องกลัว ไม่มีใครไม่มีใครต้องกลัวไม่มีใครต้องสั่นกลัวสั่นเทาอยู่ใต้อยู่ใต้เท้าของผู้ใดนะฮะวันนี้ราษฎรเราสามารถที่จะยืนได้ยืนได้มีสันหลังตรง ยืนได้อย่างสันหลังเที่ยงตรง และสามารถที่จะพูดในสิ่งที่เราคิดได้ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแผ่นดิน เราได้ประสบชัยในปีนี้เราได้ประสบชัยชนะขั้นแรกแล้วคือการดึงทุกคน มาอยู่บนมาอยู่บนพื้นดินเดียวกัน การที่พิสูจน์ให้สังคมได้เห็น พาทุกคนขยับเส้นของความขยับ ก้าวข้ามก้าวข้ามเส้นของความกลัว ไม่มีใครเป็นสมมติเทพแล้วอีกต่อไปไม่มีใครกรีดเลือดออกมาและเป็นสีน้ำเงินอีกต่อไป วันนี้ทุกคนเป็นคนและถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้เท่าเทียมกัน
ณขณะนี้ข้อเรียกร้องเรายังเหมือนเดิมหรือว่าเหลือแค่เพียงข้อเดียวแล้วคะ
ก็ตอนนี้เรายังคงยึดมั่นในสามข้อเรียกร้องที่เรา ที่เราเอ่อที่เราได้เรียกร้องมานะครับผมโดยเฉพาะยิ่งของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ก็ต้องฝากก็ต้องทิ้งท้ายไปคำถามถึงตัวสถาบันกษัตริย์เองว่าตอนนี้น่ะประชาชน ประชาชนจะประชาชนเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันกันอย่างกว้างขวางสถาบันกษัตริย์จะรับฟังเสียงประชาชนบ้างหรือไม่ ก็ตอนนี้ถ้าผมเปรียบเทียบ ประเทศไทยเราอยู่ในทางสามแพร่งนะครับผม มีแยกซ้ายแยกขวา เป็นทางแยก ก็เป็นทางแยกระหว่างสามข้อกับข้อเดียวอะครับ คือถ้าสถาบันกษัตริย์ยอมรับฟังเสียงประชาชน และยอมปรับปรุงตัวเองตามที่เราเรียกร้องไปสิบข้อนะฮะที่เป็นรายละเอียดของข้อที่สามเนี่ยมันก็ได้การปฏิรูปครับแต่ถ้าเกิดว่าสถาบันกษัตริย์เลือกที่จะปราบปรามประชาชน สถาบันกษัตริย์เลือกที่จะ เลือกที่จะไม่รับฟังเสียงประชาชนแต่กลับใช้กำลังกับประชาชนมันก็อาจจะเป็นข้อเดียวก็ได้ผมก็ไม่ทราบได้ส่วนตัวผมยืนยันในสามข้อ
ค่ะของลุงล่ะคะลุงมองยังไงกับการต่อสู้มาตลอดจนมาถึงณวันนี้อะ
เราคิดว่าเรา มันมันมันเกินความคาดหมายของเราเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกสิบสิงหาเนี่ยอย่างที่หนูให้สัมภาษณ์กับสื่ออะไรที่แปลว่าเป้าประสงค์หลักของเราเนี่ยมันคือการที่เปิดพื้นที่เปิด ให้คนสามารถเปิดใจได้ว่าเราสามารถพูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์ได้โดยที่ไม่ต้องกลัว ตอนนั้นเราคิดตอนนั้นเป้าหลักของเราคิดแค่นั้นแต่ตอนนี้มันมาไกลมาก ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ ที่ทุกคนที่ทุกคนเปิดใจรับฟังเราแล้วก็รับฟังเสียงคนอื่นของคนข้างๆเนี่ยแหละคือคือสีสันของ ของการรับฟังความเห็นต่างของประชาธิปไตย
ค่ะอย่างของ
ก็ ยังและเราก็ยังยืนยันเหมือนที่พินวินพูดไปว่าเรายืนยันในสามข้อ นะคะในสามข้อเรียกร้องค่ะ
อย่างอย่างวินกับลุงมองยังไงว่าปีหน้าจะไปยังไงกันต่อคะเพราะว่าปีนี้เรามาถึงตรงจุดนี้ว่าเราประกาศชัยชนะระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยปีหน้าทิศทางมันจะไปยังไง
ก็ เออ ปีหน้าเนี่ยเราต้องขยายขยายยุทธขยายยุทธการเราไป ไปให้กว้างขวาง ปีหน้าการต่อสู้จะดุเดือดขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับผมและจะเป็นเรื่องของคนทุกคน ปีนี้เป็นปีที่เรากล่าวถึงปัญหา เราถึงปัญหาและทางออกนะครับผมปีนี้มันเป็นเหมือนเป็นปีที่เรา เป็นปีแห่งการปักธงเนาะ เป็นปีแห่งการปักธงเปิดเปิดเปิดแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับผมให้ทุกคนให้ทุกคนได้เห็นว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่ที่ไหน ปีหน้าเราจะเดินไปถึงปลายอุโมงค์ด้วยกันครับ
ขอบคุณทุกคนมาก
ภาพภาพฉายมันจะเป็นยังไงคะปีหน้า
ก็ในปีหน้าในปีหน้าเนี่ยกระบวนการ กระบวนการก็คิดว่าคงจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับผมเข้มข้นและแพร่หลายและแพร่และแพร่เป็นวงกว้างมากขึ้น ในปีหน้าเรื่องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จะเป็นเรื่องของทุกคนครับ
อ่าก่อนก่อนจะถึงปีหน้าก่อนคำถามสุดท้ายอ่ายี่สิบห้าปลายปีนี้จะมีการแบบชุมนุมใหญ่ไหมครับยี่สิบห้าถึงสิ้นปีหรือว่าจะหยุดพักปีใหม่หรือว่าจะชุมนุมข้ามปีอะไรไหม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักศึกษามหาวิทยาลัยสอบกันนะครับผมผมเองก็สอบ
ผมจะหยุดพอดีนะ
<laughs> ลุงเองก็สอบ ซึ่งเอ่อ ถ้าถัดจากนั้นพอกว่าจะสอบเสร็จมันก็หยุดปีใหม่อะไรกันแล้วคงจะให้พี่น้องพักผ่อนแต่ถ้าเกิดจะมีกลุ่มกลุ่มอื่นกลุ่มใดที่ทำกิจกรรมแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุน นะครับผม
นั่นแปลว่าของของกลุ่มแนวร่วมพรุ่งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของการชุมนุมสิ้นปีนี้ไหมคะของรอบปีนี้ไหมคะ
ปี ก็ขอให้ก็ขอให้รับก็ขอให้ติดตามประกาศจากทางเพจต่อไปครับ
หมายถึงว่าแนวร่วมตั้งใจไว้แบบไหนอะว่าพรุ่งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนไหม
โอ้ยของบางเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันพี่ เราไม่มีครั้งสุดเราไม่มีครั้งสุดท้ายพี่เพราะการต่อสู้จะต้องดำเนินไปเรื่อยๆก็ลองดูไปเรื่อยๆพี่
ไม่ของรอบปีนี้ค่ะของรอบปีนี้
รอประกาศอีกทีนะคะ
อย่าไปบี้มากนะ
ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ
มันน่าจะอยู่
งาน